สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ Doctor Strange in the Multiverse of Madness กันดีกว่านั่นเองนะ ก็เรียกได้ว่าในหนังเรื่องนี้เนี่ยมีจุดอะไรต่างๆนะครับผมน่าสนใจมากๆเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเราจะพูดกันไปเป็นประเด็นประเด็นไปก็แล้วกันนะครับผมโดยเริ่มจากที่มัน spoil น้อยๆไป spoil เยอะๆนะ spoil เยอะๆเนี่ยก็จะมาในช่วงที่เหมือนว่าทุกคนเนี่ยได้ดูกันไปหมดแล้วนะครับวันนี้เองเนี่ยก็จะมาพูดถึงหนึ่งในเรื่องคาใจในตอนจบนะครับนั่นก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับ Wanda นั่นเอง ซึ่งทีนี้นะครับผมก่อนที่จะเริ่มคลิปเนี่ยเราจะขอเตือนกันไว้ก่อนเลยว่า เรื่องราวนี้มี spoil เนื้อหาในหนังอย่างแน่นอน ถ้าท่านผู้ชมนั้นยังไม่ได้ดูหนัง Doctor Strange ภาค 2 มา ก็ปิดคลิปนี้ไปก่อนได้เลยนะครับเพราะไม่งั้นจะถูก spoil เนื้อหาสำคัญเลย โอเคนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็เรามาเริ่มฟังกันเลยดีกว่านะครับว่าในตอนจบเนี่ยสรุปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับตัวของ Wanda กันแน่ ก็เรียกได้ว่าตลอดทั้งเรื่องราวเลยเนี่ยนะครับผมเราจะเห็นว่า Wanda เนี่ยนะครับเหมือนแบบว่าหมกมุ่นกับเรื่องของลูกของเธอมากๆเลย คือแบบคนอยากจะเป็นแม่ คนอยากจะดูแลลูกอะ่ะ แต่แบบว่าในจักรวาลนี้มันทำไม่ได้ งั้นจักรวาลอื่นก็ได้แล้ววะ ก็เรียกได้ว่าเธอหลงผิดสุดๆ ถูกไหมทำอะไรก็ได้เลยนะครับ โดยไม่สนคนอื่นเลย ให้ตัวเองเนี่ยได้สิ่งที่ตัวเองต้องการมา แต่มันก็เป็นอะไรที่น่าเห็นใจจริงๆนั่นแหละ เพราะว่าสิ่งที่เธอเจอมามันก็หนักหนาสาหัสมากๆเลยถูกไหมแล้วมันก็ดูเหมือนจะไม่ยุติธรรมกับเธอเลยทำไมตัวของเธอต้องเจออะไรแบบนี้ ก็เรียกได้ว่ามันทำให้เราเห็นถึงความเป็นคนจริงๆอะว่าถ้าเราเจออะไรแบบนั้นอะบางทีเราอาจจะทำตัวเหมือน Wanda ก็ได้นะครับทำไมคนอื่นมันไม่เห็นต้องเจอแบบกูเลยวะงั้นก็ช่างแม่งสิ ก็เรียกได้ว่าทำอะไรก็ได้ให้ตัวเองมีความสุขนะครับผมซึ่ง Wanda เองเนี่ยถึงแม้ว่าจะก้าวเส้นก้าวแบบก้าวข้ามเส้นถึงความแบบเกินเลยออกไปมากๆอะแต่เธอเองเนี่ยนะครับผมก็ยังคงแบบไม่ได้บ้าไปเลยถูกไหมก็มีสติสามารถพูดคุยได้นะครับยังบอก Doctor Strange อยู่เลยว่าเนี่ยถือว่าปานีแล้ว คือเธอเนี่ยพยายามที่จะแบบละมุนละม่อมที่สุดแล้วอะแต่ละมุนละม่อมที่สุดของเธอเนี่ยก็ยังใช้ความรุนแรงอยู่ดี แต่เธอเองก็ไม่ได้บ้าถูกไหมเรียกว่า don't give a fuck ดีกว่านะครับผมคือแบบว่าช่างแม่งแล้วทำอะไรก็ได้เพื่อให้กูได้สิ่งที่กูอยากได้มา แต่ทีนี้เองในตอนจบเนี่ยเธอก็สำนึกผิดได้ถูกไหมนะครับผมแบบว่าเฮ้ยสิ่งที่เธอทำมันทำให้ตัวของเธอเองอ่ะกลายเป็นปีศาจร้ายด้วยซ้ำแม้แต่ลูกๆที่เธออยากจะไปดูแลเนี่ยยังไม่อยากได้เธอเลยนะครับกับการที่เธอทำอะไรแบบนี้ลูกๆยังกลัวเธอเลย เธอก็เลยแบบโอเค เหมือนตาสว่างขึ้นมานะครับผมว่าสิ่งที่เธอทำน่ะมันไม่ถูกต้องและสุดท้ายนะครับผมเธอก็ปลงถูกไหมก็เรียกได้ว่าตัดสินใจนะครับผมที่จะทำลายภูเขาวันดากอร์ที่เรียกได้ว่ามีคาถาของ Darkhold เนี่ยสลักเอาไว้ และตัวของเธอก็ได้ใช้เวทมนต์เนี่ยนะครับผมในการที่จะทำลาย Darkhold ที่อยู่ใน multiverse ทั้งหมด ซึ่งทีนี้เองอ่ะในตอนที่ตัวของ Wanda ทำลายไอ้ตรงแท่นบูชาวิหารบนภูเขาวันดากอร์ตัวของเธอเองอ่ะก็ยังอยู่ในนั้นด้วยถูกไหมเหมือนเธอถูกภูเขาตรงนั้นอ่ะไอ้วิหารตรงนั้นอ่ะมันถล่มมาทับเธอไปด้วยนะครับซึ่งหลายๆคนก็อาจจะมองว่าแบบเฮ้ย Wanda ฆ่าตัวตายหรือเปล่า มันอาจจะเป็นเคสเหมือนกับในเคสของอีคาริสถูกปะที่เห็นบินเข้าไปในดวงอาทิตย์เนี่ยก็ตายห่าไปเลยนะครับซึ่งก็ได้รับการยืนยันว่า อีคาริสเนี่ยตายจริงๆ แต่ในเคสของ Wanda เองเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าตอนนี้เองอ่ะก็ยังดูคลุมเครือยังดูเป็นปริศนาอยู่นะ ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย Wanda นะครับผมฆ่าตัวตายหรือเปล่า แต่ในมุมมองของผมเองที่ผมคิดว่ามันเกิดขึ้นนะครับผมอันนี้ก็ย้ำมาไว้ก่อนเลยว่าเป็นมุมมองของผมนะที่คิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้ยังไม่ได้มี official ออกมายืนยัน ผมคิดว่า Wanda เองเนี่ยนะครับผมยังไม่ตายหรอกนะครับเพราะว่าตัวของ Wanda เองนะครับผมดูจะเป็นตัวละครสำคัญของ Marvel เลยถูกไหมแล้วก็เป็นตัวละครที่แฟนคลับเนี่ยชื่นชอบเป็นอย่างมากด้วยถึงแม้ว่าเธอจะกลายเป็นตัวร้ายแต่มันมีเหตุผลนะมันทำให้เราเอาใจช่วย Wanda เหลือเกินนะครับถึงแม้ว่าเธอจะเป็นตัวร้ายก็ตามแต่ แล้วก็สุดท้ายกลับใจเนี่ยก็ยิ่งได้ใจแฟนๆไปอีกใหญ่เลยถูกไหมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับผม Wanda เนี่ยเป็นตัวที่มีบทสำคัญมากๆ แล้วก็เรียกได้ว่าน่าจะมีบทสำคัญอีกในอนาคตนะครับผมยังเรื่องราวของวิชั่นที่วิชั่นเป็นสีขาวแล้วอะ่ะมันก็ยังไม่เคลียร์เลยถูกไหมว่าสรุปแล้วมันไปอยู่ไหนมันจะมีบทอะไรอีก ผมคิดว่าเดี๋ยวต้องมีการแก้ตัวในตรงนี้อย่างแน่นอนนะครับให้ Wanda เนี่ยได้มาเจอกับวิชั่นอีกครั้ง ให้ Wanda จบแบบ happy ending บ้างนะครับก็คิดว่าเดี๋ยวคงจะมีเรื่องราวของ Wanda มาให้ดูอีกในเรื่องราวของ Wanda วิชั่นแล้วก็อีกช็อตหนึ่งเนี่ยที่เป็นช็อตที่หลายๆคนรอคอยเลยก็คือณตอนนี้เองอ่ะการมาถึงของชาวเซเวียถึงแม้ว่าจะอยู่ใน multiverse ก็ตาม ก็เรียกได้ว่าเป็นการเอา X-Men มาแล้วถูกไหมหนึ่งสิ่งเลยที่ Wanda เกี่ยวข้องกับ X-Men ใน comic แล้วเป็นฉากที่แฟนคลับเนี่ยรอคอยมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือการต่อสู้กันระหว่าง Avenger และ X-Men นะครับผมและ Wanda เองเนี่ยนะครับจะมีช่วงที่สติหลุดอยู่นะ แล้วก็ได้ทำการนะครับผมสร้างอีเวนต์ House of M ขึ้นมานะครับผมในการที่จะเปลี่ยนโลกทั้งใบเลยเนี่ยให้กลายเป็นโลกที่ mutant นะเป็นผู้ปกครอง แล้วจากนั้นเองในตอนจบของเรื่องเนี่ยนะครับเมื่อเหล่าฮีโร่สามารถหาทางแก้ไขโลกให้เป็นปกติได้เนี่ย Wanda นะครับได้ฝากสิ่งที่มันเจ็บมากๆให้กับ X-Men เอาไว้เลย นั่นก็คือการใช้พลังของเธอเนี่ยในการพูดคำว่า no more mutant ขึ้นมานะครับ แล้วก็เป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ mutant ไปเลย ก็เรียกได้ว่าอันนี้เป็นอีเวนต์สำคัญ แล้วก็เป็นอีเวนต์ใหญ่มากๆของ X-Men ที่จะต้องเอามาเป็นแบบอีเวนต์ระดับ Avenger ของในจักรวาล X-Men เลยอ่ะ เพราะฉะนั้นเอง X-Men มาแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันต้องมีเรื่องราวอะไรต่อๆกันถูกไหมซึ่งคิดว่าจุดที่จะทำให้ปะกันและกลายเป็นจุดสำคัญได้เนี่ยก็คือจุดของ Wanda ตรงนี้แหละ Wanda ก็เลยน่าจะยังดูมีเส้นทางอันยาวไกลนะครับผมต่อจักรวาล MCU และข่าวล่าสุดนี้เองเนี่ยนะครับผมก็ออกมาในช่วงแบบเดือนกุมภานะครับว่าตัวของ Wanda เองอ่ะได้ต่อสัญญากับทาง Marvel เนี่ยไปถึง 7 ปีเลยนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าน่าจะอยู่กันอีกยาวไปถึงตรง X-Men อย่างแน่นอนเลยครับแล้วทีนี้เองเนี่ยถ้าเราค่อนข้างจะ confirm ได้แล้วว่า Wanda เนี่ยไม่ได้ฆ่าตัวตายอย่างแน่นอนนะครับแล้วเธอจะไปทำอะไรต่อเลยครับผมก็เรียกได้ว่าผมคิดว่าเธอเนี่ยคงจะเก็บตัวเงียบๆนะครับไปศึกษาเวทมนต์อะไรเพิ่มเติมไปก่อนนะครับผมหรือไม่ก็อาจจะไปตามหาวิชั่นนะครับน่าจะแบบประมาณนี้แหละคงจะไปอย่างอื่นได้ยากแล้วถูกไหมเพราะตัวตนของเธอที่เพิ่งเป็น Scarlet Witch เองเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่ายังไม่ได้มีการแบบเอ่ยถึงโลกเวทมนต์ในมาเวลสักเท่าไหร่เลย ก็ตรงนี้แหละผมคิดว่ามันจะเป็นการไป explore โลกเวทมนต์ของ Marvel มากขึ้นนะครับผมแบบว่า Moon Knight เองเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับเวทมนต์เหมือนกันถูกไหม Doctor Strange เนี่ยดูจะเป็นแบบเวทมนต์ต่างมิติอะไรแบบนี้ซะมากกว่า เพราะฉะนั้นผมคิดว่าการปรากฏตัวครั้งต่อไปของ Wanda เนี่ยนะครับผมน่าจะปรากฏตัวมาอีกทีในซีรีส์ของ Agatha Harkness นั่นเองนะครับโดยเธอเนี่ยอาจจะไปปลดปล่อย Agatha Harkness ออกมาให้กลายเป็นอิสระ แล้วก็ให้ Agatha เนี่ยช่วยเป็นครูสอนให้เธอหน่อยนะครับช่วยเป็นคนฝึกเวทมนต์ให้กับ Wanda อะไรแบบนี้ ซึ่งอันนี้เองเนี่ยก็จะไปสอดคล้องกับเรื่องราวใน comic นะครับผมที่เป็นประมาณนั้นเลยครับแต่แบบบริบทอะมันไม่ได้เหมือนกันหรอกเพราะว่าเรียกได้ว่าในซีรีส์ WandaVision เนี่ยก็แหกจาก comic ออกมาเยอะเลย แต่ด้วยความที่แบบความเป็นไปได้ในตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่านะครับเราน่าจะได้เห็นอากาธากับ Wanda อยู่ร่วมจอกันอีกครั้งอย่างแน่นอน แล้ว Wanda เนี่ยก็น่าจะไปมีบทแบบสำคัญสำคัญอีกเป็นตัวสำคัญอีกเลยนะครับผมในแบบจักรวาลเวทมนต์อะไรแบบนี้นะครับหรืออาจจะรวมไปถึงสิ่งมีชีวิตต่างมิติด้วย เพราะว่าในหนังเองก็มีการเกริ่นมาถูกไหมว่าไอ้วิหารบนเขาวันดากอร์ที่ดูเหมือนจะสร้างมาเพื่อ Wanda เนี่ยมันคือเวทมนต์ที่มาจากตัวของคาตอนถูกไหมนะครับผมซึ่งคาตอนเองเนี่ยเป็นเหมือนที่มาพลังของ Wanda ที่แท้จริงเลยนะครับเป็นแบบเจ้าของ Chaos Magic ที่แท้จริงเลย แล้วพลังที่ Wanda มีเนี่ยคือเศษเสี้ยวของพลังของคาตอนด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเองก็น่าจะเป็นตัวร้ายตัวใหม่สำหรับโลกเวทมนต์ในมาเวลได้เหมือนกันนะครับก็เรียกได้ว่าเดี๋ยวคงต้องรอดูกันนะครับอาจจะเกี่ยวข้องอะไรกับ multiverse ที่มาเวลจะมาใส่ด้วยหรือเปล่าอะไรแบบนี้เพราะว่าอย่างตัวของเคลียร์เองที่โผล่มาใน end credit เนี่ยนะครับก็แบบเปิดประตูไปมิติมืด Dark Dimension ถูกไหมแต่พูดถึงเหตุการณ์ Incursion ก็แบบว่าเฮ้ยมันเป็นการเอาเรื่องแบบมิติ multiverse มารวมกับเวทมนต์ไปด้วยนะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ และนี่ก็คงจะเป็นเรื่องราวของ Wanda แล้วล่ะว่า Wanda จะเป็นยังไงต่อไปหลังจบตัวของ Doctor Strange 2 แล้วก็พูดถึงตอนจบที่อาจจะดูคลุมเครือด้วยนั่นเอง หากท่านผู้ชมนะครับผมมีเรื่องราวไหน หรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับ ยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วก็ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ